สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าตาสีแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Teacher เบิ้มเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับคุณครูเบิ้มนะครับ แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนออนไลน์นะครับ วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ ชั้นประถมต้นก็คือป .1 ป .2 แล้วก็ป .3 นะครับ วันนี้คุณครูนะครับ มีบทเรียนช่วยสอนนะครับที่เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ Classroom language นะครับที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษในห้องเรียน เราเรียนผ่านไปแล้วนะครับ EP แรกก็คือเลเวลที่ 1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ สัปดาห์นี้คุณครูเบิ้มมีนะครับบทเรียนนะครับเกี่ยวกับ Classroom language EP ที่ 2 ครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนะครับภาษาอังกฤษที่ใช้ในห้องเรียนที่มันยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ เป็นเลเวล2นะครับ เป็นเลเวล2แล้วนะครับ โอเค ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์ให้นักเรียนได้อ่านตาม ได้พูดตาม แล้วก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทำด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เลเวลแรกเราเรียนผ่านไปแล้ว เราได้ทำแบบทดสอบไปแล้วใช่ไหมลูก เด็กหลาย ๆ คนได้เรียนได้ดูวิดีโอของครูเบิ้มไปแล้วใช่ไหมครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเข้าไปพิมพ์นะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ วิดีโอการสอนออนไลน์นะครับ Classroom Language EP ที่ 1 นะครับ ได้ในช่อง YouTube ของครูเบิ้มครูบ้านนอกนะครับ โอเค วันนี้เราจะไป EP ที่ 2 นะครับลูก เราจะไป EP ที่ 2 นะครับ เป็น EP ที่มีเลเวลที่มันยากขึ้นยากขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไป EP ที่ 2 ได้เลยครับสำหรับ EP ที่ 2 ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับจะมีเนื้อหานะลูก แล้วก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะครับ เพื่อเป็นการเก็บคะแนนในหน่วยการเรียนรู้นั้นท้ายบทนะครับ โอเค วันนี้ครูเบิ้มจะพานักเรียนไปเรียนเนื้อหาเลยนะครับ ไปเจอเนื้อหาเลยเดี๋ยวเราค่อยมาทำแบบทดสอบหลังเรียนเก็บคะแนนกันเนาะโอเค ถ้าพร้อมแล้ว let's go โอเค are you ready ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ มาแล้วครับคำศัพท์คำแรกที่เราใช้ในห้องเรียนนะครับ ถ้านักเรียนได้ยินคุณครูเบิ้มพูดประโยคนี้ นักเรียนจะต้องทำยังไง แต่ที่แน่ ๆ นักเรียนต้องอ่านตามคุณครูแล้วก็ฟังนะครับ แล้วก็พูดตามคุณครูก่อนนะครับ โอเคคำศัพท์คำแรกครับ ฟังคุณครูเบิ้มแล้วพูดตามนะครับ Come here. Come here. Come here แปลว่าอะไรครับนักเรียน Come แปลว่า มา here แปลว่าที่นี่ ดังนั้นประโยคนี้ถ้าคุณครูเรียกนักเรียนหนึ่งคนอย่างเช่น เด็กชาย A come here แปลว่าอะไรครับ come here แปลว่าเด็กชาย A ก็ให้เด็กชาย A มาหาครูที่นี่ ดังนั้นเด็กชาย A ก็ต้องเดินมาหาคุณครูนะครับ โอเค ประโยคแรกคำศัพท์แรกผ่านไปแล้วนะครับ come here แปลว่ามาที่นี่นะครับ โอเค ต่อไปครับ มาแล้วครับผม ประโยคที่สองภาษาอังกฤษที่ใช้ในชั้นเรียน นักเรียนจะได้ยินบ่อยมาก เวลาที่เพื่อนๆสั่ง หรือคุณครูสั่งนักเรียนนะครับ อย่างเช่น ประโยคนี้อ่านตามคุณครูเบิ้มนะครับ Open the door. Open the door. Open the door แปลว่าอะไรครับ Open แปลว่า เปิด door แปลว่าอะไรครับ door door แปลว่า ประตู ดังนั้นถ้านักเรียนได้ยินประโยคนี้ Open the door ต้องทำยังไงครับ ก็ให้เราเปิดประตูนั่นเองนะครับผมเก่งมากเลยนะครับ โอเค เราไปดูคำศัพท์คำต่อไปพร้อมๆกันครับ มาแววมาแวว มาแล้วครับคำศัพท์คำนี้คุ้นๆไหมครับ เหมือนเราเคยเจอใน EP ที่ 1 แล้วใช่ไหมครับ EP ที่ 2 มันก็ยังกลับมาหาเราอีกเหมือนเดิม คือคำว่า stand up stand up stand up แปลว่าอะไรครับ stand up stand up คือคำสั่งต้องทำยังไงครับ ให้เรายืนขึ้น ดังนั้นเมื่อได้ยินคำศัพท์คำนี้นะครับ นักเรียนต้องทำยังไงครับ นักเรียนก็ต้องรีบยืนขึ้น stand up โอเค เก่งมาก หรือนักเรียนจะเอาไปเล่นเกมกับเพื่อนก็ได้นะครับ บอกให้เพื่อนทำอะไรครับ stand up sit down stand up sit down ก็ได้นะครับ โอเค เก่งมากเลยนะครับ มาแล้วครับคำศัพท์คำนี้มีอยู่ 3 พยางค์นักเรียนอ่านตามคุณครูเบิ้มได้เลยนะครับ Close your book. Close your book. Close your book คืออะไรครับ Close แปลว่า ปิด your book แปลว่า หนังสือของคุณนะครับ ถ้าคุณครูสั่งประโยคนี้ออกไป close your book close your book แปลว่าอะไรครับ นักเรียนต้องปิดหนังสือของนักเรียนนะครับ คือการปฏิบัติตามคำสั่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เก่งมากเลยนะครับ ไปดูคำศัพท์คำต่อไปได้เลยครับคำศัพท์คำนี้จะเริ่มยาวขึ้นนะครับ ยาวขึ้นคุณครูเบิ้มจะอ่านให้นักเรียนฟังช้าๆ เสร็จแล้วก็จะฝึกให้เราอ่านได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ในส่วนของประโยคนี้นะครับ พูดตามคุณครูเบิ้มนะครับ Put your hand down. Put your hand down.
เอามือของเธอลง อย่างเช่น raise your hand show me your hand เรายกมืออยู่ใช่ไหมครับ เรายกมืออยู่ใช่ไหม ถ้าคุณครูพูดประโยคนี้ put your hand down เราก็ต้องรีบเอามือลงนะครับ คุณครูสั่งให้เอามือลงแล้วนะครับ ก็คือ put your hand down put your hand down นะครับ โอเค เก่งมากเลยนะครับ ไปดูประโยคต่อมา ประโยคนี้นะครับ เราเรียนมาแล้วใน EP ที่ 1 ใช่ไหมลูก สมมุติว่านักเรียนอยู่ในห้องสมมติว่านักเรียนชั้นป .2 คุยกันเสียงดังในห้องกำลังคุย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  คุณครูรู้สึกว่าเริ่มคุยเสียงดังแล้วแหละนะครับ ครูเบิ้มก็จะพูดประโยคนี้นะครับ Be quiet be quiet ยังไงครับ ยังไงต่อ ถ้าได้ยินประโยคนี้ be quiet นักเรียนต้องอะไรครับ Stop talking คือเงียบ Be quiet please หรือ quiet please คืออะไรครับอ่ะเงียบๆหน่อย ใช่ไหมครับ เพราะว่าเริ่มเสียงดังแล้วไงครับ เริ่มเสียงดังแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าคุณครูพูดประโยคนี้ be quiet นะครับ นักเรียนก็ต้องตึบรูดซิป แล้วก็เงียบทันทีนะครับ โอเคสำหรับประโยคต่อมาครับนักเรียน ประโยคต่อมาประโยคนี้ ถ้านักเรียนได้ยินประโยคนี้ นักเรียนต้องทำอย่างไรออกเสียงตามคุณครูเบิ้มนะครับ Give me your book. Give me your book. Give me your book นะครับ เอาหนังสือของเธอให้ฉันหน่อยอ่ะสมมติว่าตอนนี้ครูเบิ้มลืมเอาหนังสือเรียนมานะครับ ลืมเอาหนังสือเรียนมา แล้วเราจะขอยืมเพื่อนนะครับ ขอยืมหนังสือเพื่อนดู เราจะพูดประโยคนี้ก็คือ Give me your book เอาหนังสือของเธอให้ฉันหน่อยนะครับ โอเค มาดูประโยคต่อมาเลยครับ ประโยคนี้ง่ายมากเลยนะครับ เราเรียนมาแล้วใช่ไหมลูก ประโยคนี้อ่านพร้อมกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่รู้ให้อ่านตามคุณครูเบิ้มนะครับ Sit down. Sit down. Sit down. Sit down แปลว่าอะไรครับ Sit down แปลว่า นั่งลงสมมติว่าคุณครูเบิ้มจะให้นักเรียนชั้นป .2 กับป .3 นะครับ เล่นเกม เกมง่ายๆเลยคือเกมปฏิบัติตามคำสั่ง โดยครูเบิ้มมีคำศัพท์ 2คำก็คือคำว่า sit down กับคำว่า stand up นะครับ stand up แปลว่ายืนขึ้น sit down แปลว่านั่งลง คุณครูเบิ้มแค่ พูดแบบนี้ครับ นักเรียนก็นั่งอยู่กับที่ใช่ไหมเบิ้มก็จะบอกว่า Everyone Sit down ถ้าเรานั่งอยู่แล้วเราต้องลุกไหมเราก็ต้องนั่งอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเรายืนอยู่เราต้องนั่งลงโอเค ตอนนี้นั่งอยู่แล้วใช่ไหมครูเบิ้มบอกว่า stand up เราก็ต้องรีบยืนขึ้น ใช่ไหมครับ sit down นั่งลง stand up ยืนขึ้น stand up ยืนเหมือนเดิมถ้าใครไม่มีสมาธิก็จะต้องนั่งลงใช่ไหมก็จะแพ้ฟาวนั่นเองนะครับ โอเค เก่งมากเลยนะครับ โอเค ไปดูคำศัพท์คำต่อไปเลยครับ ถ้านักเรียนได้ยินประโยคนี้กับคุณครูนะครับ เวลาคุณครูพูดประโยคนี้ นักเรียนต้องทำยังไง อ่านตามคุณครูเบิ้มนะครับ Go back to your seat. Go back to your seat. Go back to your seat ก็คืออะไรครับ Go back to your seat ก็คือ go แปลว่าไป back แปลว่าไม่ได้แปลว่าหลังนะลูก ไม่ได้แปลว่าหลังนะ แปลว่ากลับไป กลับไป go back แปลว่ากลับไป กลับไปที่อะไรครับ your แปลว่าของคุณใช่ไหม seat แปลว่าที่นั่งนะครับ ถ้า sit แปลว่านั่ง ถ้า seat แปลว่าที่นั่งนะครับ Go back to your seat ก็คือกลับไปที่นั่งของเธอ ใช่ไหมครับ สมมุติว่าตอนนี้อ้าวง่ายๆนะ ยกตัวอย่างที่ป.3 บ้างเนาะ สมมติว่าเด็กชายอานิวนะครับ เดินไปที่นั่งของเพื่อนไปคุยกับเพื่อนอยู่นะครับ พอดีคุณครูหันหน้ามา เฮ้ยอานิวคุยอะไรกัน ใช่ไหมครับ ครูก็บอกว่าอานิว go back to your seat. Go back to your seat ก็คืออานิวกลับไปที่นั่งของเธอเหมือนเดิมนะครับนักเรียนก็แค่เดินกลับไปที่นั่งของตัวเองเนาะนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับผมประโยคนี้อ่านตามคุณครูเบิ้มนะครับ อาจจะยาวขึ้น แต่เราเคยเรียนมาแล้วใน EP แรกใช่ไหมมันก็จะไม่ยากนะครับนักเรียน โอเค อ่านพร้อมกันครับ Open your book to page 4. Open your book to page 4 หรือจะพูดเร็วขึ้นก็คือ Open your book to page 4 ใช่ไหมครับ เปิดหนังสือของเธอหน้าที่ 4 หน้าที่ 4 หน้า 4 คือหน้าอะไรนักเรียน คือหน้าที่ 4 นั่นเองนะครับ นักเรียนต้องจำคำศัพท์ให้ได้นะครับว่า open หมายถึงอะไร ถ้าเรารู้คำศัพท์คำว่า open หรือ book เราก็จะสามารถทำตามที่คุณครูบอกได้ แล้วก็รู้จักจำนวน number ใช่ไหม เรารู้จัก number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราก็จะสามารถเปิดหนังสือตรงตามคำสั่งที่คุณครูสั่งได้ ใช่ไหมลูก โอเค เก่งมากนะครับ อีกหนึ่งรอบพร้อมกันครับนักเรียน Open your book to page 4 นะครับ เก่งมากเลยนะครับ โอเค มาดูประโยคนี้ครับนักเรียน มาดูประโยคนี้นะครับ พูดตามคุณครูเบิ้มนะครับ ประโยคนี้ Raise your right hand. Raise your right hand. Raise แปลว่ายก your right hand right แปลว่า ด้านขวา hand แปลว่ามือ your แปลว่าของคุณ ยกมือขวาของคุณ เราจะมีมือซ้ายกับมือขวาใช่ไหมลูกถ้าได้ยินคำสั่งนี้ right hand แปลว่ามือขวา left hand แปลว่ามือซ้ายนะครับ โอเคเนาะนะครับ ถ้ามีคำสั่งคำนี้มาก็คือ raise your right hand ให้เรารีบยกมือไหนลูก รีบยกมือขวานะครับ ถ้ายกมือซ้ายคือผิดคำสั่งนั่นเองนะครับ ต้องฟังคำสั่งของคุณครูให้ชัดเจนเนาะนักเรียนเนาะโอเคนะครับ อ่านตามครูเบิ้มอีกหนึ่งรอบนะครับ Raise your right hand ทำไงครับ รีบยกมือขวาขึ้นทันทีเก่งมากครับ Very good โอเค ประโยคนี้ ง่ายๆ สั้นๆ พูดตามครูเบิ้มได้เลยครับนักเรียน Listen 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 หมายถึงอะไรครับ ฟัง เก่งมาก Listen หมายถึง ฟัง ถ้าพูดอะนักเรียน speak speak คือพูดใช่ไหม อ่านล่ะครับ read read คืออ่านใช่ไหมนะครับ เขียนคืออะไร ใครตอบครูได้เก่งมากเลย write write ใช่ไหมครับ แปลว่าเขียนเนาะโอเค เก่งมากเลยครับคำศัพท์คำนี้ครับจะได้ยินบ่อยๆ ในห้องเรียนเลยนะครับ อ่านตามครูเบิ้มนะครับ Repeat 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 แปลว่าอะไรครับ repeat หมายถึง พูดซ้ำ พูดซ้ำอีกหนึ่งรอบ พูดซ้ำๆอ่ะลูก พูดซ้ำๆหรือ repeat after me พูดตาม พูดซ้ำตามคุณครูนะครับ ครูจะชอบบอกว่า everyone repeat after me ทุกคนพูดตามคุณครูนะ A dog เราก็ต้องพูดอะไรต่อครับ A dog ตามคุณครูใช่ไหมลูก เก่งมากเลย ดังนั้นคำว่า repeat แปลว่าพูดซ้ำนะครับ โอเค คำศัพท์ในเลเวลที่ 2 ก็หมดลงไปแล้วนะครับ นักเรียนง่ายๆเนาะไม่ได้ยากเนาะนะครับ ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัด 10 ข้อพร้อมๆกัน Are you ready? นะครับ เก็บคะแนนเลยนะ ถ้าใครเข้าใจก็สามารถทำได้เต็มเลยนะครับ โอเค พร้อมแล้วไปดูคำศัพท์แบบฝึกหัดพร้อมๆกันได้เลยครับ มาแล้วครับนักเรียนคำศัพท์ข้อที่ 1 ลูก มา ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่า Open the door. Open the door มีความหมายว่าอย่างไร Open the door มีความหมายว่าอย่างไร เราเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้อ่ะปุ่มสีแดงข้างบนครูให้เป็นกอไก่ ปุ่มสีแดงตรงกลางครูให้เป็นขอไข่ ปุ่มสีแดงข้างล่างครูให้เป็นคอควาย ครูให้เวลา 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับนักเรียนอ่ะคำว่า open the door หมายความว่าอย่างไรครับ ตอบข้อไหนดี ข้อกอไก่ ขอไข่ หรือข้อคอควายครับ อ๋อ เก่งมากเลย เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วก็คือ open the door หมายถึง ยืนขึ้น เหรอ <laughs> ใช่ไหมเสเมื่อไหร่ล่ะ แปลว่าอะไร open the door open the door หมายถึงเปิดประตูใช่ไหมครับ ไปเฉลยสิ โอ้ ถูกต้องนะครับ open the door หมายถึงเห็นไหมลูก มีความหมายว่าเปิดประตูนั่นเอง เก่งมากเลยครับ ไปดูข้อที่ 2 พร้อมๆกันครับนักเรียน ข้อที่ 2 อ่านคำศัพท์ออกเนาะ เพราะเพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ อ่านพร้อมกันครับ Come here come here มีความหมายว่าอย่างไร Come here มีความหมายว่าอย่างไรครับนักเรียน เราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราแปลตั้งแต่คำแรก ถ้าเราแปลคำว่า come ออก เราก็จะตอบได้ทันทีข้อนี้เก่งมากเลยครับ มีหลายคนยกมือตอบแล้ว come here แปลว่ากอไก่ยืนขึ้น ขอไข่มาที่นี่คอควายอ่าน ตอบข้อไหนครับ เฉลยข้อ ขอไข่นั่นเอง เก่งมาก ใครถูก2ข้อแล้วนักเรียนใครถูก2ข้อละ เก่งมากเลยนะครับ โอเค ไปดูข้อที่3เลยครับ นักเรียนครับ ข้อที่3อ่านพร้อมกันได้ไหมครับ อ่านพร้อมกันได้เลย1 2 3 stand up stand up มีความหมายว่าอย่างไร stand up มีความหมายว่าอย่างไร ใครตอบข้อนี้ถูกมีของรางวัลให้เลย ขนม1รถ10ล้อ ว้าว stand up แปลว่า โอ้เก่งมากเลยครับ ตอบพร้อมกันเลยคือข้อกอไก่ใช่ไหมยืนขึ้นนั่นเอง โอ้เก่งมากเลยครับ นักเรียนบอกว่าไม่ต้องคิดนานเลยครับเลเวลนี้ง่ายๆใช่ไหมใช่ไหมครับ โอเค มาดูข้อที่ 4 พร้อมกันครับ อ่านโจทย์พร้อมกันได้ไหมครับ 1 2 3 Close your book. Close your book.
เราเรียน open your book ไปแล้วใช่ไหม วันนี้มีประโยคนี้มาให้นักเรียนได้ฝึกทำข้อสอบกันก็คือ close your book close your book มีความหมายว่าอย่างไรครับ ใครตอบได้ลูก ใครตอบได้ ยกมือขึ้น โอ้ตอบได้ทั้งห้องเลย ใครตอบกอไก่ครับ ไม่มีเลยใช่ไหม ใครตอบขอไข่โอ้ทั้งห้องเลยต้องเฉลยแล้วแหละ ถ้ายกมือขนาดนี้ แต่ถ้าผิดเนี่ย ถ้าผิดนี่แย่เลยนะ โอเค ตอบข้อขอไข่ใช่ไหม ไปดูซิถูกไหม ถ้าถูกจะมีเสียงปรบมือนะครับ ปึ้งอ๋อ very good close your book หมายถึง ปิดหนังสือนั่นเองนะครับ โอเค ไปดูข้อที่ 5 ได้เลยครับ ข้อที่ 5 อ่านโจทย์พร้อมกันครับ Put your hand down. Put your hand down มีความหมายว่าอย่างไรอ่ะให้เวลา 5 วินาที นับถอยหลัง five four three two one time over บึ้มหมดเวลา Put your hand down มีความหมายว่าอย่างไรครับ Put your hand down มีความหมายว่าอย่างลูก ใครตอบกอไก่บ้าง ไม่มี ใครตอบขอไข่ ไม่มี ใครตอบคอควาย โอ้ ทั้งห้องเลย Put your hand down แปลว่า เอามือลงนั่นเอง เก่งมากครับนักเรียน ไปเลยครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะลูก อุ้ยประโยคนี้อ่านว่าไงครับ ใครอ่านได้ โจทย์ข้อที่ 6 บอกว่า Be quiet be quiet be quiet มีความหมายว่าอย่างไร Be quiet มีความหมายว่าอย่างไร ถ้าเราได้เรียนมาเมื่อสักครู่นี้ครูเบิ้มเฉลยไปแล้วใช่ไหมครับว่า be quiet มีความหมายว่าอย่างไร หลายคนตอบได้ละไหนใครตอบเสร็จแล้วยกมือขึ้น Raise your hand เก่งมากเลยครับ Be quiet มีความหมายว่าอย่างลูก ว่าจังใด ว่าอะไร ใครตอบกอไก่ ไม่มีเลยเหรอ ใครตอบขอไข่แอบเห็นละ ใครตอบคอควาย สรุปแล้วขอไข่เยอะที่สุดใช่ไหม ไปเฉลยขอไข่ดีกว่า ถูกไหม ถูกต้องครับ be quiet หมายถึงเงียบนั่นเองนะครับ โอเค ไปดูข้อสอบข้อที่ 7 พร้อมๆกันได้เลยครับ ข้อสอบข้อที่ 7 อ่านโจทย์ว่าไงครับลูกจำได้ไหมจำได้ไหมครับ บางคนบอกว่าหนูได้ละ ข้อนี้หนูได้ละ หนูได้ละ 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 หนูได้คำศัพท์คำเดียวหนูตอบได้เลยใช่ไหมลูก อ่านโจทย์พร้อมกันกับครูเบิ้มได้เลยนะครับ Give me your book. Give me your book. Give me your book หมายถึงอะไรครับ รู้คำเดียวคือคำว่า book ก็ตอบถูกแล้วลูก เก่งใช่ไหม แต่บังเอิญว่าคำว่า book มันมีอยู่สองข้อทำยังไงล่ะลูก ทำยังไงดีครับ ดังนั้นเราตัดข้อไหนออกก่อนครับ นักเรียน ตัดข้อไหนออกก่อนลูก ตัดกอไก่ออกไปเลยใช่ไหมไม่เกี่ยวกันเลยนะครับอ่ะมาเจอสองข้อนี้ ข้อขอไข่คือเก็บหนังสือใส่กระเป๋า ข้อคอควายก็คือเอาหนังสือของเธอให้ฉันนะครับ ไหนใครตอบขอไข่บ้าง ขอไข่มีอยู่หนึ่งคนสองคน คอควายมีกี่คนว้าวทั้งห้องเลย ไปเฉลยแล้วกันเนาะนะครับ ลองเฉลยคอควายดูนะครับอ้าวถูกต้องเก่งมาก Give me your book หมายถึงเอาหนังสือของเธอให้ฉันหน่อย ได้ไหมนะครับ โอเค ต่อไปมาดูข้อที่ 8 ข้อนี้โอ้เปิดข้อนี้มาบางคนตอบถูกเลย อ่านว่าอะไรครับ Sit down sit down sit down แปลว่าอะไรครับ sit down แปลว่า อะไรอ่ะกอไก่ขอไข่ขอควาย นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 หมดเวลา ตอบข้อไหนครับ sit down แปลว่า แปลว่าอะไรลูก sit down sit down แปลว่า นั่งลงนั่นเอง โอ้โห หลายคนเก่งละป .2 กับป .3 เก่งละ น้องป .1 ต้องตามให้ทันแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะน้องป .1 ก็ค่อยๆ ไปนะลูกเนาะไม่เป็นไรเนาะนะครับ เราค่อยๆไปก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 9 นักเรียนจะหมดละจะหมดละเร็วๆจะหมดแล้วจะหมดแล้วข้อที่ 9 นะครับ อ่านพร้อมกันครับ Go back to your seat. Go back to your seat มีความหมายว่าอย่างไร Go back to your seat มีความหมายว่าอย่างไร เอาสิ เมื่อกี้คุณครูเบิ้มเพิ่งสอนไปเนาะนะครับเพิ่งสอนไปว่า go back หมายถึงอะไร your หมายถึงของใคร seat หมายถึงอะไร ใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปดูคำตอบครับว่ามันสัมพันธ์กับข้อไหนมากที่สุดลูก มันสัมพันธ์กับข้อไหนมากที่สุดกอไก่ปิดหนังสือของคุณ ขอไข่กลับไปที่นั่งของเธอ และคอควายไปข้างนอก ดังนั้น go back to your seat ไหนใครตอบกอไก่มีไหมครับ ไม่มีเลยเนาะ ใครตอบขอไข่โอ้ทั้งห้องเลย ถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใครตอบคอควายบ้าง ไม่มี เอามีหนึ่งคนคอควายโผล่มาละหนึ่งคนนะครับ เฉลยข้อไหนครับ go back ได้ยินเสียงแว่วๆบอกว่า go back to your seat แปลว่า ข้อขอไข่ถูกต้องครับ go back to your seat หมายถึง อะไรครับ หมายถึงกลับไปที่นั่งของเธอนั่นเองนะครับ โอเค มาดูคำถามข้อที่ 10 ครับคำถามข้อที่ 10 อ่านโจทย์ออกไหมครับ ไปดูคำถามข้อที่ 10 พร้อมๆกัน Open your book Open your book to page 4 Open your book to page 4 มีความหมายว่าอย่างไร Open your book to page 4 มีความหมายว่าอย่างไรครับนักเรียน ความหมายว่าไงครับ Open หมายถึงอะไรครับ ปิดหรือเปิดหรือนั่งลง ตอบถูกหรือยัง ใครได้แล้วครับอ๋อมีคนได้ละ ได้ทั้งห้องละ ยกมือทั้งห้องละ Open your book หมายถึง เปิดหนังสือของเธอหน้าที่ 4 เพราะว่ามันมีเลข 4 ไงลูก มันมีเฉลยข้อเดียวคือ มีเลข 4 คือข้อเดียวนะครับ โอเค เก่งมาก ๆ เลยนะครับ โอเค นะครับ วันนี้คุณครูเบิ้มจะให้นักเรียนทำข้อสอบแค่ เท่าไหร่ครับทำข้อสอบแค่ 10 ข้อก่อนนะครับ คุณครูเบิ้มจะให้นักเรียนทำข้อสอบแค่ 10 ข้อก่อนนะครับ แล้วรวมคะแนนตัวเองสิครับว่า 10 ข้อนั้นนักเรียนได้กี่คะแนนนะครับ ได้กี่คะแนนนะครับ ได้กี่คะแนน บางคนได้เต็มเลยเนาะ บางคนได้ 9 บางคนได้ 8 บางคนได้ 7 เก่งแล้วครับนักเรียน ดังนั้นวันนี้นะครับ บทเรียนออนไลน์ Classroom Language EP ที่ 2 นะครับ คงจะมีประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ทุกๆ คนเลยที่ได้ชมวิดีโอตัวนี้เนาะ เราจะมีทั้งหมด 3 เลเวลนะครับ 3 ระดับด้วยกันนะครับ จริงๆ แล้วข้อสอบมีอยู่หลายข้อมากกว่านี้นะลูก แต่คุณครูให้หนูลองทำแค่ 10 ข้อก่อนนะครับ โอเค วันนี้คุณครูเบิ้มหวังว่าวิดีโอการสอนออนไลน์หน่วยการเรียนรู้ Classroom Language นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนในรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ วิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนทุกคนเลยนะครับ วันนี้โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ที่ 3 นะลูก เจอกันใหม่ EP ที่ 3 EP ต่อไปนะครับ จะพาไปเรียนคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนนะครับ ที่มันยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นสำหรับวันนี้ครูเบิ้มต้องกล่าวคำว่า goodbye สวัสดีครับ